Ford Ranger สองพันสิบห้า ท่อน้ำยาแอร์ฝั่ง ด้าน high มีอาการรั่วซึมอยู่ครับตรงนี้เป็นเบอร์สิบสามนะครับ น็อต น่าจะได้ ออกมานะครับตะแคง ตอนประกอบกลับไม่รู้ใส่ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการแวคคัมและก็เติมน้ำมันคอมนะครับเดี๋ยวผมมาจะอธิบายกันที่เกณฑ์น้ำยาก่อนนะครับฝั่งแดงปิดไว้ก่อนนะครับฝั่งน้ำเงินก็เปิดไว้นะครับ copper เติมน้ำยานะครับก็บิดตัวด้านบนขึ้นมาก่อนนะครับแล้วใช้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับดันเข้าหาอุ้งมือนะครับแล้วก็ไปครอบเข้ากับ หัวสอนเติมน้ำยา แน่นดีแล้วก็หมุนตัวด้านบน ส่วนปลายสายสีเหลืองนะครับต่อเข้ากับเครื่องแว็ก เดี๋ยวผมจะขันสอนแอร์ออกมานะครับ ที่เติมก็ประมาณ แปดสิบซีซีนะครับใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วตอนแว็กเนี่ยให้มันดูดเข้าไปนะครับแล้วก็เครื่องแว็ก นะครับ จะดูดลงไปเองครับ แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็เองนะครับ ไว้ก็ใส่สอนเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ อ่าเครื่องแว็กยังเปิดอยู่นะเครื่องแว็กแล้วก็หมุนเข้าไปให้แน่น รอประมาณสักสองนาทีนะครับ หรือหนึ่งนาทีเราเอาสายสีแดง เข้าไปใส่เลยนะครับจะดูดน้ำมันคอมกลับมาผ่านไปหนึ่งนาที ขันตัวด้านบนขึ้นมาก่อนนะครับทำเหมือนกับฝั่งสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็ หมุนแล้วก็มาเปิดฝั่งสีแดงนะครับ เดี๋ยวรอประมาณสักสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเจอกันที่สิบห้านาทีถัดไปนะครับสิบห้านาทีผ่านไปนะครับผมมาปิดฝั่งสีแดงนะครับที่เกียร์น้ำยานะครับ ปิด ฝั่งสีน้ำเงินปิดนะครับ และทีนี้ผมไปปิดเครื่องแว็กนะครับ แล้วก็ถอดสายสีเหลืองออกจากเครื่องแว็กนะครับเพื่อไปต่อเข้ากับถังน้ำยาแอร์นะครับ เปิดวาล์วถังน้ำยาแอร์นะครับ ตอนเติมยาแอร์ผมจะคว่ำถังน้ำยาแอร์นะครับเดี๋ยวมาผมจะลองให้ดูนะครับตอนนี้ยังไม่ได้คว่ำถังน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็มาไล่อากาศตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับแล้วถ้าผมคว่ำถังน้ำยาแอร์นะครับโอเคตอนนี้ผมคว่ำถังน้ำยาแอร์นะครับตอนคว่ำถังน้ำยาแอร์มันจะมีของเหลวติดมาด้วยนะครับผม ไล่อากาศตรงนี้นะครับ เนี่ยแบบประมาณนี้นะครับ ก็เวลาเติมก็เปิดฝั่งสีน้ำเงินฝั่งเดียวนะครับสีแดงไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับไว้ดูแรงดันน้ำยาอย่างเดียวนะครับเปิดฝั่งสีน้ำเงินช้าๆนะครับ สวิตช์ pressure นะครับสั่งคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ เติมไว้ให้ฝั่งสีแดงขึ้นไปสักเกือบเกือบ ถึงหนึ่งร้อยหรือ ประมาณเลยห้าสิบไปก็ได้นะครับ แล้วก็มาปิด ฝั่งสีน้ำเงินไว้นะครับก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดแอร์นะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับพอสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับเข็มฝั่งสีน้ำเงินมันจะตกลงมานะครับ แล้วฝั่งสีแดงจะขึ้นไปนะครับดันสูงนะครับแรงกำลังนะครับฝั่งสีน้ำเงินเข้าไปช้าๆนะฮะ นะครับ แล้วดูฝั่งสีแดงนะครับมันจะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับไปถึงสองร้อยนะครับ ต้องดูสังเกตที่พัดลมระบายความร้อนหน้าเครื่องด้วยนะครับทำงานปกติไหมนะครับ ผมจะเติมอยู่ที่สองร้อยนะครับฝั่งสีแดงสองร้อยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินประมาณสี่สิบนะครับหรือสามสิบห้า สามสิบห้าหรือสี่สิบเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ขึ้นไปเกือบจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับถึงสองร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เกือบถึงสี่สิบนะครับ อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมจะปิดฝั่งสีน้ำเงินไว้ก่อนนะครับ แล้วผมจะไปยกถังน้ำยาขึ้นมาแล้วผมจะปิดวาล์วที่ถังน้ำยานะครับ ปล่อยน้ำยานะครับที่ค้างอยู่สายสีเหลืองนะครับ ให้เข้าไปนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ถึงนะครับ เราจะได้พอดีนะครับสองร้อยสี่สิบนะครับ ผมจะ คลายตัวนี้ขึ้นมานะครับ ฝั่งไฮนะครับขึ้นมา แล้วทีนี้ ผมจะเปิดตัวนี้ไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆเปิดฝั่งสีแดงนะครับเพื่อเพื่อให้น้ำยาที่ค้างอยู่กับสายสีแดงนะครับไหลเข้ากลับ ในระบบนะครับเปิดช้าๆนะครับ เปิดช้าๆนะครับ หันตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ก็น้ำยาที่ค้างอยู่กับสายสีแดงก็ให้เข้าไปนะครับ อ่านะครับได้แล้วนะครับ ทีนี้จะถอดตัวนี้ออกมา โอเคแล้วก็ปิดฝานะครับ ครับมาดูฝั่งสีน้ำเงินก็เหมือนกันนะครับคลายตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ นะครับดันขึ้นมา แล้วก็ปิดฝานะครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ